สวัสดีครับผม สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Krasib นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับผม Krasib นะครับ แล้วก็ผมมีเพลงที่จะมาให้เพื่อนๆทุกคนร่วมฟังกับผม แล้วก็ reaction ไปกับผมนะครับผมเป็นเพลงใหม่ของคุณปรางปรางทิพย์นะครับผมใครเป็นติ่งของคุณปรางบ้างครับผมก็คอมเมนต์เข้ากันมาได้นะครับผมก็ชื่อเพลงใหม่ของเขาก็คือลีลาวดีนะครับผมโอ้โห ผมนี่ติดตามผลงานของเขาทุกเพลงครับผมชอบเสียงเขามากเสียงเขามีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟัง reaction เพลงลีลาวดีของคุณปรางปรางทิพย์กันเลยครับผม let's go ลีลาวดี
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติกาลยังคืบและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร
โอ้โห เสียงโคตรมีเอกลักษณ์เลยนะ
บุปผา เมื่อเย็นบา
โอ้ my god
น ยังคงหอมแม้แสนนานแม้ว่าการเวลาจะพันและผ่านไปนานเท่าไร แต่ฉันยังคงจดจำและรักรอยจูบข้างในหัวใจ ยังคิดถึง ทุกเรื่องราว แม้ความรักของสองเรา
ขนลุกเลย
นั้นจะไม่อาจคืนวันกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิมแต่ฉันก็ไม่อาจลืมเรื่องราวที่ผ่านมาลงได้เลยต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติกาลยังคืบและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร
โอ้ ไปสักมาเพิ่มด้วยนะ ตรงคอเลยนะ
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติกาลยังคืบและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้างคนดียังจดจำเรื่องราวที่ดีที่เคยมีได้หรือเปล่า ข้ายังคงเฝ้ารอตรงนี้ไม่ข้าง มีแค่ความเหงา ยังคิดถึงแค่เพียงเจ้าดอกลีลาวดี ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติการยังคืบและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติการยังคืบและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร
งดงามมากๆ
ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด
เพลงนี้ต้องหลับตาฟังเลยนะ
ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด
โอ้โห สุดยอด คือเพลงนี้เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคุณปรางปรางทิพย์นะครับคือทุกอย่างมัน perfect มากๆอะไม่ว่าจะเป็น MV เสียงโอ้โหเสียงเขาอะโคตรดีอยู่แล้วผมโคตรชอบนะผมชอบฟังเพลงของเขามากไม่ว่าเขาจะ ร้องแนว cover หรือว่าเป็นเพลงของตัวเองนะโอ้โหเพลงเขาแบบ มันเป็นเพลงที่มีแบบ เป็นความเป็นไทยอะแบบเป็นไทยมากๆเลยอะโอ้โหที่แบบ มัน เสียงแบบคุณภาพนะเสียงแบบนี้แบบโอ้โหหายากมาก ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงแตกต่างจากผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะถ้าชื่นชอบในการ reaction ของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปถึง 100,000 sub ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ